ปราสาทตาเมือนธมไม่เคยเป็นพื้นที่ขัดแย้งหรือพื้นที่อ้างสิทธิ์ของกัมพูชาเลย ปราสาทตาเมือนธมถูกขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของประเทศสยาม ก็คือประเทศไทยในอดีตนั่นแหละประเทศสยามประกาศขึ้นทะเบียนปราสาทตาเมือนธมเป็นโบราณสถานตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในวันนั้นยังไม่มีประเทศกัมพูชา ในวันนั้นมีแต่อาณานิคมของฝรั่งเศสเรียกว่าอินโดไชน่า อินโดฝรั่งเศส แล้วนายเศรษฐาทวีสินทำไมบังอาจไปทำข้อตกลงกับรัฐบาลกัมพูชา ให้ทหารกัมพูชามาทำหน้าที่รักษาการบริเวณปราสาทตาเมือนธมกับทหารไทย นี่คือข้อตกลงขายชาติ ข้อตกลงกับบท เมื่อไรก็ตามที่พรรคเพื่อไทยพรรคเพื่อเขมรหมดอำนาจเมื่อไหร่ นายกรัฐมนตรีคนใหม่ต้องออกคำสั่งให้ทหารกัมพูชาถอยกลับไปอยู่ในพื้นที่ของกัมพูชา ถ้ารัฐบาลไหนไม่สั่งอย่างนี้ ผมจะพาพี่น้องไปกระทืบมันถึงห้องทำงานไทยคู่ฟ้าเลย เพราะอะไรครับ ก็ผมบอกแล้วผมไปเห็นกับตา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำลังขับไล่นอมินีของทักษิณชื่อสมัครสุนทรเวชที่ไอรัฐมนตรีต่างประเทศไปทำข้อตกลงให้กัมพูชาได้พื้นที่เข้ามาในประเทศไทยอีก สองถึงสาม กิโลเมตร ชาวบ้านที่บ้านตาเมือนเขาร้องเรียน ผมก็ยกคณะไปดูไปเห็นทหารไทย ไปเห็นตำรวจตระเวนชายแดน ไปเห็นทหารพรานของเราอยู่ที่ปราสาทตาเมือนธม รักษาปราสาทอยู่ที่นั่น ผมก็ถามว่าพี่ทหารแล้วกัมพูชามันอยู่ตรงไหน เขาบอกว่านู่นไปอีกนู่น หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจะมีรั้วไม้อยู่ เขาบอกพี่พาผมไปดู ทหารก็เดินพาผมไปดูห่างจากรั้วไม้เขาบอกจะไม่ต้องไปเข้าใกล้รั้วเดี๋ยวเขมรมันจะยิงเอาห่างจากรั้วประมาณ ยี่สิบ เมตร